สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Alice นะครับในตำแหน่งของ EXP Lane นั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Alice ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Alice นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Alice ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Alice ได้นะครับนั่นก็คือวาเลียนะเพราะว่าตัวละครวาเลียนะครับมี skill 2นะครับที่สามารถผลักศัตรูออกไปได้นะครับทำให้ Alice เนี่ยเข้าถึงตัววาเลียได้ยากนะและถึงแม้ว่า Alice เนี่ยจะมี CC นะครับวาเลียก็มี ulti นะครับที่สามารถล้าง CC ได้นะแถมถ้า Alice เข้ามาลึกๆเนี่ยวาเลียก็สามารถที่จะ CC ใส่ Alice ได้นะครับนี่ยังไม่รวมการโดนเผาของวาเลียนะครับถึงแม้ว่าวาเลียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ขาตายนะแต่ skill ต่างๆของพี่แกเนี่ยก็ถือว่าเอาไว้ใช้เอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Alice ได้นะนั่นก็คือป่าเซียนะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวละครป่าเซียเนี่ยมีตัดเลือดภายในตัวนะทำให้ในช่วงต้นเกมเนี่ยที่ Alice เล่นยากอยู่แล้วนะครับเล่นยากขึ้นไปอีกนะแต่ถ้า Alice จะไปล้วงแนวหลังเนี่ยป่าเซียก็ยังมี skill หนึ่งนะครับที่สามารถตาม Alice ไปทันนะแถมป่าเซียเนี่ยยังสามารถเอาไว้ใช้ในการป่วนแนวหลังได้อีกนะครับแล้วตัวละครป่าเซียเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ความถึกอย่างเดียวนะ damage นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามี skill 2นะครับที่สามารถทำ damage ได้เรื่อยๆนะแต่ก็ต้องใช้ให้โดนนะครับอาจจะต้องแม่นๆนิดนึงนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Alice ได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Alice นะครับผมไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกนะโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วงสะเก็ดดาวมฤตยูแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Alice นะครับไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกนะง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Alice ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Alice นะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้24ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด10เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปีแจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยโอเคครับตอนนี้ก็ไม่อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมเอา Alice มาเล่น EXP Lane นะแล้วก็ spell เนี่ยเป็นจู่โจมนะครับ ส่วนใหญ่ spell ที่เขาจะเอามาเล่นกันเนี่ยไม่ใช่จู่โจมนะครับก็จะเป็น Alice ป่านะนั่นก็คือ spell ฟาร์มนะครับแล้วก็ spell แก้แค้นแต่ส่วนตัวแล้วผมชอบใช้ spell จู่โจมนะรู้สึกว่ามันไล่ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่เลเวล4เนี่ยผมขอไม่เล่นลึกมากนะ เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ใช่เวลาของ Alice นะเราต้องรอไอเทมด้วยนะครับ ดูเขาดักอยู่นะ น่าจะรอเอาปูนะครับ และเจ็บไปก่อนครับโดนคอมโบนะ เราน่าจะได้ปูนะ แต่ดูทรงแล้วเหมือนเขาจะล้านนะ
希望に満ちた人をもてあそぶのは楽しい。
แล้วเขายังได้นะ เมื่อกี้นึกว่าเราได้แล้วนะครับ
暗黒はとっくに木ネアに忍び込んでいる。
น่าจะกลับลึกแล้วครับไม่น่ามา warp ใกล้ๆแล้วนะ อย่างน้อยเราก็เคลียร์ creep สบายนะไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมาต่อเลือดเรานะ
First blood.
ดูเพิ่งถึงเลนครับ โรเจอร์จะเปิดเต่าเลยนะเรายังไม่เวล4จริงๆแล้วผมอยากเวล4ก่อนนะ
血が苦痛を訴えている。
เซเบอร์เจ็บ แต่ก็มีสิทธิ์ที่เขาจะวนกลับมานะ
私の目を見て。
เซเบอร์ยังอยู่ เหมือนโลมเขาจะไม่อยู่นะครับเซเบอร์ก็เลยไม่กล้าเข้าถือว่าได้เต่าตัวแรกค่อนข้างง่ายเลยนะ ผมว่าถ้าผมไม่โดน gank เนี่ยยังไงชูก็น่าจะปิดเรายากนะ เพราะว่าเรามี ulti แล้วด้วยนะครับ
あなたの血を最後の一滴までいただくわ。あなたの血が私の力。
แล้วเหมือนจะโดนไทเกียวเปิด เสียมอสโคบนะ
エルフの頭蓋骨が
แต่ได้กลับมาครับ
美しい杯よ。かわいい子羊。あなたの血が私の力。
แล้วชูจะเล่น
心臓の鼓動が
ต้องบอกว่าชูก็เจ็บเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราเจ็บอยู่คนเดียวครับ ต้องยอมจ่ายฟิกนะไม่งั้นน่าจะโดนปิดแล้วครับ
最も美しい杯よ。
ไม่เจอนะน่าจะวาร์ปลึก หรือไม่ก็เดินกลับนะครับ
あなたの血が私の力。
ราฟาเอลชุบมอสโขกมานะถ้าอยู่ในช่วง late game เนี่ยเวลาเกิดนานนะครับการชุบของราฟาเอลเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากนะ
あなたの血を
ตอนนี้เอลิเทลตังเยอะสุดนะ
最後の一滴までいただくわ。
จริงๆผมแบนนะเอลิเทลแต่แค่ตานี้พี่แกหลุดนะครับ ulti ช้าไปนิดนึงนะถ้า ulti เร็วนี่น่าจะได้โนวาเลีย
命を捧げなさい。
ส่วนชูจะลงมาเต่า ถ้าชูลงมาเต่าอย่างนี้เราก็อยู่เต่านะครับ
暗黒
โนวาเลียเสียฟิก ทูอันติแล้วนะ โอ้โหหายยังไม่ทันได้เล่นเลยนะ แล้วเต่าตัวแรกเป็นของเขาครับ ส่วนเลนล่างนี่โดนอย่างหนักนะ ถ้าชูยังไม่ขึ้นมาเนี่ยผมน่าจะได้ป้อมนะเพราะว่ามันจะ5 นาทีแล้วนะ กรอบป้อมจะหายนะครับ
あなたの血が私の力。希望に満ちた人をもてあそぶのは
แล้วแว็กจะเดินขึ้นมานะโดนเซเบอร์ดัก
死以外の選択肢
เราได้ป้อมบนครับแลกกับป้อมล่างไปนะ แล้วชูมาส่งอิโมจิ โอ้โหเซเบอร์มาด้วยนะ ชูฟิก นึกว่ารอดแล้วครับยังมาเจอไอริเทลนะ แล้วผมโดนไปก่อนครับ2ตัว กับสกอร์ทีม2-11นะเงินเขาเยอะกว่าแน่นอนนะตอนนี้ แล้วเขาจะเอาป้อมกลางต่อนะ
かわいい子
เราก็ไม่ให้ง่ายๆครับ
私の力。
ทูดันบนนะน่าจะไปไม่ทันละ
ひざまずいて命を捧げな
ป้อมแตกครับมาไม่ทัน
あなたの血が私の力。
มอสลึกไปครับเลนล่างโดนนะ
私への恩は
ตามอยู่ 3,600นะ6 นาทีสถานการณ์แย่แล้วนะตอนนี้
あなたの血が私の力。
โนวเลียจ่ายอันตินะ เอาขึ้นมาแล้วครับน่าจะเอาเต่ายังไงเราก็ต้องปล่อยเต่านะ ไปยังไงก็ไม่รอดครับ
私の目を見て。
ตอนนี้ไอริเทลเขาไล่ยิงแล้วนะไม่กลัวแล้วครับ ด้วยความที่เงินเยอะนะ
最後の一滴までいただくわ。
และเหมือนจะเล่นได้นะ เอาเซเบอร์ก่อนครับ สวยครับได้ shutdown เซเบอร์มา แต่มอสเราไม่รอดนะเอ้าลูเจอร์ก็ไม่รอด ตอนนี้น่าจะต้องกันบ้านยาวๆครับ งั้นเราออกเป็นมงกุฎก่อนนะ ตัดเลือดผมเอาไว้ทีหลังตอนนี้ขอมงกุฎมาช่วยก่อนครับ ชูอยู่กลาง
あなたの血が私の力。
แว็กเรารีบจ่ายอันตีไปหรือเปล่าเพื่อน ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะ
ほら、心臓の鼓動が聞こえる。
เจอชูแต่ผมไม่ไปนะครับกลัวโดนเตะสวนนะ ทางขวาไม่มีใครครับ
裏切らないのは
เซเบอร์ไม่เห็นนะ
裏切りそのものだけ。
เอาก่อนเลยครับ
あなたの血が
แต่ซีซีแน่นๆ
私の目を
ขอยาวนะ
Initiate retreat.
เก็บไปทีละตัวนะ และทางขวาว่างอีกแล้วครับไม่มีใครนะ
エルフの頭蓋骨が最も美しい杯に。
แล้วชูมานะ เดี๋ยวฟิก โอ้โหโดนไถกะจะตามต่อ
血が口を塞いでいる。
แต่เร็วเกินครับไอริเทลตามไม่ทันนะกดจูโจมเหมือนกันครับ ต่างคนต่างจูโจมนะ
死以外の選択肢なんてないわ。
หลอดตัวนี้น่าจะต้องปล่อยนะ ตอนนี้เรากันกลางก่อนดีกว่านะ
希望に満ちた人、あなたの血が私の力。
ไอดีเทลเล่นแล้วฮะอันตีมา
Slain Lord.
กดวาร์ปกลับไปไม่ทัน
Initiate retreat.
ชูเตะแล้วนะครับ
暗黒はと
แต่จะออกมาได้หรือเปล่า
私の力。
แบ็กซนาช่วยขัด
あなたの血が私の力。
ยังรอดมาได้นะ
Hero resurrected.
และเลนกลางเราไม่ให้ครับ
私の力。
ระวังโดนเปิดนะครับไทเกียวรอเปิดนะตอนนี้
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
ไทเกียวยังไม่เล่น เล่นแล้วฮะไทเกียว
Under attack.
เซเบอร์เจ็บ โอ้โหแต่แรงเกินในรีเทล ออกไปได้แป๊บเดียวนะยืนไม่ไหว ตอนนี้ทีมเราตังตามอยู่ 7,000 นะ แต่ผมมีมงกุฎแล้วนะครับน่าจะพอช่วยได้นะ
Inhibitor turret is under attack.
ตอนนี้น่าจะโดนโนเวเลียเขาต่อรัวๆนะมุมเขานะ และไอรีเทลลึก สวยครับได้ไอรีเทล
Double kill.
มานาไม่มีนะ ถ้ามานามีนี่น่าจะต่อได้ยาวๆนะ แล้วขอ buff ได้ไหม
Initiate retreat.
มอสโขบได้นะ หลอดตัวนี้น่าจะเป็นของเรานะเดี๋ยวเราต้องรีบไปคุมพื้นที่ก่อนนะครับ
が聞こえるよ。あなたの血が私の力。
ไอริเทลมาแล้วนะ เราล้วงต่อ ไอริเทลตายครับ
You have slain an enemy.
เสีย2นะ เห็นแววแล้วนะน่าจะพอกลับมาได้นะครับ
以外の選択肢なんてないわ。
เซเบอร์ล่าง เราโซนลึกเลยนะเราจะเอาป้อมนี้ครับ
私の力。
และเซเบอร์เขายังไม่กลับด้วยนะ ผมต้องไปล่างแล้วฮะ ดูทรงแล้วน่าจะดันสุด
エルフの頭蓋骨が最も美しい杯
Killing spree.
よ。
และกลับบ้านไม่ทัน อันตีเราไม่ตายอยู่แล้วนะเซเบอร์
Your team destroyed
そのものだけよ。
ถ้าขึ้นบ้านไม่ได้ถอยดีกว่านะ
かわいい子羊。
Ally has been slain.
私の
เดี๋ยวต่อไปผมขอออกไอเทมกันไอรีเทลนะ ไม่ไหวจริงครับปล่อยเขายิงไม่ได้นะ
私の目を見て。
ไอรีเทลอยู่บน ตอนนี้พยายามหามุมดักไอรีเทลนะ
に木ネアに忍び込んで。
Enemy missing.
แต่เปิด map มาอย่างนี้ไม่ต้องดักครับเห็นหมดนะ
私の力。
โอ้โหอย่างนี้ก็สวย แต่ไม่ทันครับจู่โจมวิ่งอย่างเร็วนะ
Mega kill!
มอสโคบได้มา2และไม่รอดครับมอสโคบ โดนไทเกียวตามปิดนะ และไอริเทลมา
あなたの血が私の力。
เอาป้องกลางครับ
Launch attack!
จบไม่ได้ครับถอย เขาเกิดหมดแล้วนะครับ
Initiate retreat!
เราได้เวลาตัด buff ศัตรู ในที่สุดเราก็มี buff ม่วงใช้แล้วนะ
Initiate retreat!
ได้ชุดเกราะใบมีดเรียบร้อยครับต่อไปเซต item เกิดนะ ดีนะออกมาไม่งั้นมีสิทธิ์โดนชู ulti นะครับ ไทเกียวดักอยู่พุ่มหน้านะ เดี๋ยวหาจังหวะล้วงไอริเทลเหมือนเดิมนะ ถ้าปิดไอริเทลก่อนได้นี่เพื่อนเราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ และมอสโคบได้2อย่างสวย ไล่ๆพอครับ ไอริเทลก็ไม่กล้าเข้านะตอนนี้ ถือว่าดีนะ โอ้โหโดนลัด
Our inhibitor turret is under attack.
โรเจอร์เราไม่มีป่า แล้วผมไม่ได้ยืนบังให้ด้วยนะ เรียบร้อยครับหลอดตัวนี้
Our turret has been destroyed.
ตอนนี้เงินเรากลับมานำแล้วนะ ถ้าการหลอดได้ก็น่าจะพอสวนได้นะ ส่วนเขาไม่มีเซเบอร์กับชูนะ น่าจะพอเล่นกันไหว อ้าวแล้วเจอไอริเทลพอดี เรียบร้อย ไอริเทลเขาขายรองเท้าหรือเปล่านะเดินช้าๆนะครับ หลอดตัวนี้เขาฟรีนะ ไอริเทลไม่อยู่ damage เขาหายไปเยอะนะ แล้วเซเบอร์เดินผ่านอย่างนี้ เอาเซเบอร์ต่อนะครับ เซเบอร์จ่าย spell farm ครับ
Destroy the turret.
โอ้โหแล้วเดินกลับบ้านตรงๆครับไม่ได้ warp กลับ ไอริเทลกำลังจะเกิดนะครับ ถ้าเขาเกิดนี่ต้องปิดเขาก่อนนะถ้าปิดไม่ได้ก็ยังจบไม่ได้นะ
暗黒はとあなたの血が私の力。あなたの
มงกุฎต่อครับ สวยได้แอริเทล แล้วต้องจบแล้วครับจังหวะนี้แอริเทลเขาไม่อยู่นะ เรามีคีย์ขวาอยู่นะตัวหนึ่ง
You destroyed a turret.
ดูเจ็บน่าจะเข้ามากันไม่ได้แล้วนะ แล้วตานี้ก็เป็นอีกหนึ่งตานะที่เกือบจะไม่รอดนะครับแต่จังหวะเมื่อกี้ยังไงก็น่าจบนะเพราะว่าเขาไม่มีตัวจ่าย damage หลักอย่างไอรีเทลนะครับแถมไทเกียวเขาก็ไม่อยู่นะครับเพราะว่าถ้าจังหวะนั้นเนี่ยเรายังจบไม่ได้เนี่ยปล่อยให้เขาเล่นต่อเนี่ยโอกาสแพ้มันก็สูงนะ ตานี้ค่า5นะครับตาย3แล้วก็ assist 11นะ ทำ damage ไป 76,000 นะครับตีป้อมไป 4,000 แทงไป 170,000 นะแล้วก็เข้าร่วม fight เนี่ย 67% นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.